สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูพลอยทุกคนนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยเสียงรอบตัวนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคุณครูพลอยจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการมีสมาธิในการฟังเสียงนั่นเองค่ะเด็กๆ ว่าแต่เด็กๆเนี่ยรู้ไหมคะว่าการที่เราตั้งใจฟังเสียงเนี่ยจะทำให้เราได้ยินเสียงสิ่งนั้นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ เรามาทบทวนคำคล้องจองกันก่อนดีกว่านะคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเด็กๆจะลืมกันซะก่อนนะคะ เดี๋ยวคุณครูพลอยเนี่ยจะอ่านให้ฟังหนึ่งรอบแล้วทีนี้เด็กๆก็อ่านตามครูพลอยเลยนะคะ เสียงรอบตัว ผู้แต่งไพรินทร์งามบ้านผือ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไร ได้ยินไหม อยู่รอบตัว กึกก้อง ร้องไปทั่ว อยู่รอบตัว มีหลายเสียง เสียงนก เสียงลมใบไม้ อีกทั้งไก่ทั้งหมาและแมว เด็กๆ อย่าเจ้ยแจ้ว ลองฟังสิ เสียงอะไร อันทีนี้เด็กๆมาท่องพร้อมกันกับคุณครูพลอยเลยนะคะ เพราะว่าเราเคยท่องกันไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ทีนี้เรามาลองท่องพร้อมกันเลยนะคะเด็กๆ เสียงรอบตัว ผู้แต่งไพรินทร์งามบ้านผือ เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไร ได้ยินไหม อยู่รอบตัว กึกก้อง ร้องไปทั่ว อยู่รอบตัว มีหลายเสียง เสียงนก เสียงลมใบไม้ อีกทั้งไก่ทั้งหมาและแมว เด็กๆ อย่าเจ้ยแจ้ว ลองฟังสิ เสียงอะไร อ่า เด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยคุณครูพลอยจะให้เด็กๆเนี่ยลองท่องเองนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการมีสมาธิในการฟังเสียงกันดีกว่าค่ะ เด็กๆเนี่ยรู้จักเครื่องดนตรีชนิดไหนบ้างคะ ทั้งดนตรีไทยแล้วก็ดนตรีสากล อ่า ดนตรีสากลเนี่ยก็คือไวโอลิน เปียโน กีตาร์ ดนตรีไทยก็คือกลองยาว พิณ ขิม อย่างเงี้ยนะคะ ระนาด อ่า เดี๋ยววันนี้คุณครูพลอยเนี่ยจะให้เด็กๆมาลองฟังเสียงนะคะ ของดนตรีนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะฝึกว่าเด็กๆมีสมาธิในการฟังเสียงมากแค่ไหนนะคะ เด็กๆเนี่ยอย่าลืมพิมพ์มาบอกคุณครูพลอยนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยฟังเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยแล้วทายถูกกี่ชนิดนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่ทราบว่าเครื่องดนตรีชนิดไหนเนี่ยชื่อว่าอะไร เด็กๆสามารถถามคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูพลอยเนี่ยจะให้เด็กดูคลิปแล้วก็ฟังเสียงนะคะ แล้วก็ตอบคำถามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมศิลปะต่อกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปฟังเสียงกันเลยค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะครับผม เสียงที่จะได้ยินต่อไปนี้เป็นเสียงของเครื่องดนตรีชนิดใด หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือเสียงของกีตาร์ ข้อที่สอง หมดเวลานะครับผมเสียงที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของขลุ่ย ข้อที่สาม หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือเสียงของระนาด ข้อที่สี่ หมดเวลานะครับเฉลยก็คือเสียงของโหวด ข้อที่ห้า หมดเวลานะครับเสียงเครื่องดนตรีที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ก็คือเสียงของโปงลาง ข้อที่หก เฉลยนะครับผมนี่ก็คือเสียงของอังคารุงเฉลยก็คือข้อคอควายนะครับ ข้อที่เจ็ด หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือเสียงของข้อขอไข่นะครับหีบเพลง ข้อที่แปด หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อขอไข่นะครับเป็นเสียงของไวโอลิน ข้อที่เก้า เฉลยนะครับผมคำตอบก็คือข้อกอไก่เสียงฉาบ ข้อสุดท้ายนะครับผมข้อที่สิบ หมดเวลานะครับผมเฉลยก็คือข้อกอไก่นะครับเป็นเสียงของซอ
เด็กๆก็ได้ฟังเสียงกันไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆทายถูกกี่ข้อนะ <laughs> ถ้ามีเครื่องดนตรีชนิดไหนที่เด็กไม่รู้จักสามารถ แคปภาพแล้วก็ทักมาถามคุณครูพลอยได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยคุณครูพลอยก็มีกิจกรรมศิลปะสนุกๆมาให้เด็กได้ทำกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ของเรานะคะก็มีกรรไกรนะคะ คุณครูพลอยย้ำเป็นประจำว่ากรรไกรเนี่ยทำไมคะ อันตรายเด็กๆต้องใช้ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะว่าโดนมือแล้วก็จะทำไมคะ บาดมือแล้วก็เจ็บมาก เลือดไหลเลย อ่า แล้วก็มีกาวใช่ไหมคะ แล้วก็มีแม็กนะคะเด็กๆ เด็กๆจะใช้เป็นแม็กหรือว่าเป็นกาวก็ได้นะคะ วันนี้ครูพลอยเลือกใช้เป็นแม็กนะคะ แล้วก็มีกระดาษนั่นเองค่ะเด็กๆ กระดาษนี่เราจะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ หรือว่ากระดาษกระดาษนิตยสารหรือว่าเป็นกระดาษแข็งก็ได้ค่ะเด็กๆ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้คุณครูพลอยเนี่ยจะมาพาเด็กๆทำ โทรโข่งแบบนี้นั่นเองนะคะ เอาไว้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เอาไว้คุยกับเพื่อนๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาลองทำโทรโข่งกันนะคะ นี่เขาเรียกว่าโทรโข่งนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากเล่นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอยากเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เด็กเนี่ยม้วนกระดาษเข้ามาเป็นกรวยแบบนี้ค่ะ ต้องเอียงๆหน่อยนะคะ ถ้าเอียงๆแล้วจะทำให้มันมีขนาดที่ยาวขึ้นนั่นเองค่ะ โอเค อย่าลืมเว้นรูเอาไว้ด้วยนะคะ เว้นรูไว้แบบนี้นะคะ เอาไว้ให้เราพูดออกมาให้มันมีเสียงนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็จับไว้นะคะ แล้วก็แล้วก็ลองพูดดูนะคะ ว่ามันมีเสียงที่ดังขึ้นหรือยัง สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า มีเสียงที่ดังขึ้นแล้ว โอเค ทีนี้คุณครูพลอยก็จะนำแม็กนะคะ มาแม็ก แม็กที่ตรงกลางโทรโข่งของเรานะคะ เพื่อที่มันจะได้ไม่คลายตัวออกนะคะเด็กๆ ก็ แม็กลงไปเลยนะคะ โอเค ทีนี้เราแม็กแล้วนะคะ โทรโข่งของเราก็อยู่ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาตัดส่วนเกินของโทรโข่งของเราออกไปนะคะ เด็กๆ อ่า ขั้นตอนนี้ก็สามารถพับมันเข้าหากันนะคะ จะได้ตัดง่ายๆนะคะ เด็กๆ อ่า เราตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัดตรงที่เราใช้พูดให้มีรูที่กว้างขึ้นนะคะ เด็กๆ อ่า ทีนี้ก็ได้โทรโข่งมาแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะเราก็นำกระดาษที่เหลือเนี่ยนะคะ มาทำเป็นขาจับนั่นเองค่ะ เด็กๆ แล้วก็ตัดให้มันเป็นแท่งนะคะ อ่า แต่ว่าเราต้องทำกระดาษให้แข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าไม่นั้นจะจับไม่ได้นะคะ แล้วคุณครูพลอยก็พับครึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้กระดาษมันแข็งขึ้นนะคะ เพราะเราต้องตั้งแบบนี้ โอเค จากนั้นเด็กๆก็ลองจับดูนะคะ ว่าแบบไหนถนัด แล้วก็พับตรงที่นิ้วชี้ของเราเนี่ยนะคะ โอเค อ่า พับให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นงอๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปติดที่โทรโข่งของเราเลยค่ะ นำด้านที่เราพับเนี่ยนะคะ หันออกมาข้างนอกนะคะ แล้วก็นำด้านที่มือจับเนี่ยเข้าข้างใน จะได้แม็กได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็แม็กลงไปแล้ว อีกครั้งหนึ่งอ่า ทีนี้เราก็จะได้โทรโข่งของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูพลอยไหมคะ อ่า ทีนี้เราก็ได้ผลงานศิลปะของเราออกมาแล้วนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปคู่กับโทรโข่งมาให้ครูพลอยดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูพลอยก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ ไว้คลิปหน้าเนี่ยคุณครูพลอยจะมาพาเด็กทำกิจกรรมศิลปะอะไรสนุกๆ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้เนี่ยคุณครูพลอยก็ขอลาเด็กๆไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย